เอ๊ะ นั่นรถเชิดชัยโคราชนี่หว่า มีรถ2ชั้นด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายรถเชิดชัย VIP สาย 21 โคราชกรุงเทพนะครับ
เป็นระบบ auto เป็นไฟ เป็นระบบไฟทุกอย่างเลยครับ
ช่วยกด sub สู่ 1,200 subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับดำเนินเจดีและชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายรถเชิดชัย VIP สาย 21 โคราชกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงมีดียังไงสำหรับรถคันนี้
เมื่อกล่าวถึงเชิดชัยโคราช ทุกคนก็จะคิดถึงอู่เชิดชัย อู่ต่อรถบัสที่ใหญ่ที่สุดในโคราชเลย ตอนนี้ก็ได้มีการปรับปรุงรถ รีโนเวทรถใหม่ เพื่อให้คนโคราชได้ใช้บริการ วันนี้คุณพี่พขลอใจดี ร่วมพูดคุยกับเราเล็กน้อยเกี่ยวกับรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
นี่เป็นระบบ auto เป็นไฟ เป็นระบบไฟทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ครับ อันนี้มีตัวยกสูงมีตัวกันลื่น ก็เหมือนรถทั่วๆไปนะพี่
ครับ
ยกสูงยกอะไร ก็แต่ว่าจะควบคุมด้วยระบบกล่องทั้งหมด
ระบบกล่องนะครับ
ครับผมระบบกล่องทั้งหมดครับ
อันนี้ก็คือเขาเรียกเกียร์อะไรนะครับ เกียร์แบบนี้
อ๋ออันนี้เป็นเพิ่ม speed อันนี้เป็นใน auto ธรรมดาวิ่ง auto ธรรมดาก็มีแล้วก็วิ่งแบบว่าเป็นเกียร์ speed 12 เกียร์
ครับ
ครับผม
เมื่อได้พูดคุยกับคุณพี่พขลอเล็กน้อย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนรถกัน ว่ารถคันนี้มีความสะดวกสบายขนาดไหนสำหรับการเดินทางไปกับโคราชกรุงเทพ
ครับ เดี๋ยวดำเนินเจดีจะพามาลองนั่งดูนะครับว่ารถเชิดชัย VIP เป็นยังไงนะครับ ที่มีการจัดเบาะเนี่ยครับ 1 2 นะครับ 3 แถวว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกยังไงบนรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ ดำเนินเจดีก็จะเป็นคนตัวใหญ่นะครับถ้าดูแล้วก็สูงประมาณ178 เซน ดูนะครับช่วงเบาะนะครับ ก็สบายนี่ยังไม่ได้เอนเบาะเลยนะครับมีที่ เหยียบเท้าด้วย นะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอนเบาะดูว่าเป็นยังไง โอ้ อย่างนี้ก็ถือว่า สบายเลยครับการนั่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงในการเดินทางจาก กรุงเทพไปโคราชโคราชมากรุงเทพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ รถของเชิดชัย VIP นะครับนี่ครับ นี่ ตอนนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการเดินทางเลยก็คือ ที่ชาร์จ USB นะครับ เนี่ยครับแล้วก็โอโถงกว้างขวางครับ เนี่ย นั่งอีกทีก็ได้ครับสบาย นี่เป็นเบาะ2แถวนะครับเดี๋ยวจะลองนั่งเบาะแถวเดียวให้ดู ว่าเป็นยังไง นี่ครับ เบาะแถวเดียวก็ ยังไม่เอนเบาะก็โอเคนะครับ นี่ครับ สบายมี ซองเก็บของ ที่วางขวดน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งเบาะด้านเดียวก็มีที่ชาร์จ USB อยู่ด้านข้างนี้นะครับ นี่ครับ ถามว่า กรุงเทพโคราชระยะทาง250 โล นั่งรถอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ เหมาะ มากเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอีก
รถเชิดชัยโคราชคันนี้ก็เป็นรถม.4 ขหรือรถปรับอากาศชั้นหนึ่งก็จะมีห้องน้ำสุขภัณฑ์ ให้บริการระหว่างเดินทางด้วยนะครับ โดยรถคันนี้จะอยู่ชั้นล่างของรถ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าห้องน้ำสุขภัณฑ์จะมีลักษณะอย่างไร เมื่อเปิดเข้ามาดูภายใน ห้องสุขภัณฑ์นะครับ ก็สะอาดสะอ้าน มีการจัด เรียงอุปกรณ์ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดตำแหน่งค่อนข้างเรียบร้อยน่าใช้ เดี๋ยวเราไปดู สิ่งอำนวยความสะดวกในรถเพิ่มเติมกันต่อดีกว่า ภายในรถคันนี้ก็จะมีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยภายในรถดังนี้ ก็จะมีค้อนไว้ทุบกระจกในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน และ ก็จะมี อุปกรณ์ดับเพลิงทั้งหน้ารถกลางรถและท้ายรถ และที่ขาดไม่ได้เลยในรถบัสก็คือประตูทางออกฉุกเฉิน ซึ่งรถคันนี้ก็จะมีอยู่ 2 ที่ด้วยกันก็คือชั้นบนและชั้นล่าง ของรถ เดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศภายในรถกันต่อว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลงไปดู รอบคันรถกันดีกว่าว่ารถคันนี้ สวยงามขนาดไหน จากการหาข้อมูลมา รถทรงนี้น่าจะเรียกว่า ทรงเตารีด หรือทรง กล้วยหอมวน นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ จากการสังเกตคร่าวๆรถคันนี้น่าจะเป็น Volvo B11R เมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วไปกรุงเทพ หรือจากกรุงเทพมาโคราชครั้งใด อย่าลืมนึกถึงเชิดชัยโคราช VIP ด้วยนะครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบริษัทเชิดชัยด้วยนะครับ และพี่ผกลเจดีคุณพี่สลาวุธที่อนุญาตให้เราขึ้นถ่ายรถคันนี้ทั้งคัน สุดท้ายนี้ขอฝากชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไป
และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ